สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้บรรยากาศยังมาแรงครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> โอ้ยเอาไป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  คุณพี่น้อง นี่พี่น้องสงสัยเพิ่นจะมีแนวอีกแล้วนี่ สงสัย เพิ่นจะมีแนวอีกคอนเทนต์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะเบิ่งห่างๆพี่น้องนี่ เบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ พี่น้องเบิ่งเพิ่น บรรยากาศยามมื้อแลง พอจะได้คอนเทนต์คอนหยังแล้วบ่ โอ้ยคุณพี่น้องเบิ่งเอา ไปเพิ่นถ่ายไปพี่น้อง เพิ่นจะบอถ่ายไป ครับพี่น้อง <coughs> พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง บอดเป็นถ่ายไป นี่พี่น้องส่วนยามมื้อแลงกับ วงหนึ่งวงสองกำลังสิรอบเป็น ซ้อมอีกรอบพี่น้องทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วเนาะ <coughs> นี่บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ลูกสาวทำอะไรน่ะ เสื้อไผ่วันเกิดพะนะ ขนมหยังอีกลูก
ขนมมามันเซล
ขนมเซี่ยวพะนะ
หนูบ่มีตังค์ซื้อนี่มันเซล10 บาท
อ่ะ
ชอบกินขนมไหม
ขนม
พ่อมาเลือกเร็ว อันนี้ก็อร่อยนะ ของโปรดหนูเลยเนี่ย
ซ้อมไปจักมื้อแล้วเนี่ย ฮอดไสแล้ว
เหนื่อยมากเลยทั้งแก่ทั้ง
บ่อยฟังด้วย บ่อยฟังด้วย
ปีนี้ไม่ได้อยู่แถวหน้านะคะ อยู่แถว3
<laughs> คือว่า
อีหลี
แถวใดก็ดีว่าตลาด
เพราะว่า หนูขอเต้นอยู่กับพี่บอมพี่แบมดีกว่ามันมีความสุขดี <laughs>
บ่
คือถ้าจะเอาคนเก่งเก่งเก่งไปร่วมกันเบิดมันก็บ่ได้
เบิ่ง
มันก็ต้องซับซับซับกัน
บ่ ที่
พ่อเอาไหมนี่ขนมเนี่ย
เออเอาโลด โอ้ยเอาไปเจ้าของไปกินโลด เขามากินอะไร
ขนมไหมกินไหม
เออ
เนี่ยมันสามมันสองอันแถมหนึ่งหนูเลยซื้อมา
อันนี้มาอันนึงก็ได้เอาอีกอันเอาตัวนี้ก็ได้นะ
เอาสีอะไรสีแดง
original น่ะเออนี่ไง thank you
Thank you นี่อ่ะ
อีจอยไปใส่อีจอยไปใส่
คือจังนางโหลดคลิปอยู่หาได้ยังไปใส่สีได้โทรหา
บ่ แต่ของคือบ่ทายเนี่ย
โหลดไม่ได้เน็ตเต็ม
ก็ใส่ไวไฟที่ล่ะ
อันนู้นส่งไปประซุ่มสี
ประซุ่มเจ้าของอยู่สีหยังเนี่ย
สีชมพูค่ะกับน้องฮักแพงนะคะ
เออโอ้ย
แบบเขาร่วมโตท็อปคนสวยมึงฮักแพงกับฝ่าใส่กับมาคู่กันหนูกับเอมี่กับมาคู่กันยังวะอยู่สีเดียวกัน
โอ้ยมีพี่ย่องกับย่องนะสูเนาะ
เอาก็คนสวยไง
ปีนี้ยังสูคือเก่าเนาะ
สู้ค่ะ ปีหน้าก็สู้เหมือนเดิม
แต่แยกกันแล้วใช่ไหมกับต้นหลิวอะไรแยกกันแล้วใช่ไหม
แยกแล้ว
พอต้นหลิวอยู่วงสอง
คนละวงปีหน้าจะโดดไปหาเอหลิวก็ได้หรือเปล่า
บ่
คิดอยู่
พักอยู่กับไผตอนนี้
อยู่กับพี่เอมี่ค่ะ
ไปกลับเอาบ่ เราจะคล้องได้จังไหนบ้านี้บ้านอยู่เขาเล่นบ่ ไปกลับเอาเพราะบ้านเอมี่ไม่ไกลเห็นบ่
12 โลถามมาไกลบอกไกล
อยู่จังไหนกินจังไหน
ก็แม่พี่เอมี่
ใจดี
ใจดีหนูมือเศร้าหนูบอกเพิ่นว่าหนูสิแม่หนูอาจจะเอาเงินให้เพิ่นนั่นเด็กพี่เอมี่ยังมา
เซียวพ่อเด้อน่ะ
หนูบอกว่าหนูจะแม่หนูอ่ะคือจะออกค่ากับเขาวให้แกบอกบ่ต้องเอามา พอมาหาพี่เอม
เดี๋ยวจังมือที่ไปหาเซียวอยู่เลย
พ่อลูกบอกว่าหนูเล่าหักหนูซ้ำลูกคนหนูเลยหนูตื่นอ่ะหนูตื่นสวยพร้อมเด้เราบอกเคยให้เคยจมเคยได้
เออก็จะแต่งเพิ่น
เราบอกว่าหนูเป็นโตของหนูน่ะดีแล้ว
เออ
เฮ็ดแบบเคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นละลูกตื่นขึ้นมามื้อนั้นหนูไปนอนบ้านเพิ่นมื้อแรกหนูตื่นขึ้นมาเพิ่นหาเขามาวางไว้ให้หนูแม่หนูจะมาแม่เดี๋ยวหนูหากินเองแล้วก็เฮ็ดให้หนูคู่มื้อคู่มื้อ
ก็ดีปานนั้นตัว
เพื่อหนูเกรงใจเพิ่น
จังมือสิบุกบ้านอยู่เด้อ
บุกเลย
เพราะว่าเซียวกันแน่น่ะ
เสื้อพ่อตุ้ยหนูยังไม่ได้เลย
บ้าเหรอ
จริง
เออเดี๋ยวให้ดอกเพราะมีเยอะแยะไซส์ M อ่ะ
พี่เอ็ม
นางไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไลฟ์สดพ่อถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
เมื่อคืนนี้ก็ถ่ายนาง
ไม่ถ่ายหนูไม่ค่อยได้มีใครมาถ่ายหรอกพ่อเจ้านัดเข้าด้วยนี่ในกลุ่มสีชมพูที่
สวัสดีจอยทำอะไรลูก
ตรงพระพิฆเนศ
หาเงินค่ะ
หาเงินในหยัง
หาเงินให้สีชมพู
สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ซอยกัน
แมน
พ่อ
มีเงิน
พ่อไปอยู่สีแดง
ซื้อของเซล
เพราะว่าพ่อมีเสื้อสีแดงพ่อเลยสนับพ่อก็เลยไปอยู่สีแดงกับเพิ่น
บอกที่แรกพ่อบอกว่าพ่อจะให้สีชมพูอ่ะ
เออกับซอยที่เก่าเลยสีแดงกันอยู่น้ำกันที่เก่าเนี่ย
อยากมีชื่อบ้าง บ้านฮักน้องเอมมี่สนับสนุนสีชมพู
ขอบคุณพ่อตุ้ยนะคะ ที่จะเลี้ยงหมูกระทะเย็นนี้หนึ่ง
โอ้โห มือไม้ซา
วันนี้ได้ไหม อยากกินวันนี้นะ
บ้านช่าง ตอนนี้มีแต่บ้านช่าง
แซ่บได้พ่อ ชิมบ่
กินเลย กินเลย นี่ไงพี่น้อง
เขาเลยสดลึก
ถ่ายคลิปตัว เอ้า เอาไปมาหนาคือใสถึงยังเว้นมาแล้วเนี่ย ไม่จอย
โอ้ย จะมาใส่หยัง คนนะ ฟังบ่ซื่นอยู่เด้อ
อยู่นำกันมันว่าคู่มื้อนี่
อยู่นำกัน
จักมื้อสิบุกบ้านได้ให้บุกบ่
บุกเลย
พาไปบุกเนี่ย ไปร้องเพลงอีกพุ้น
มาเลยค่ะ นี่ครับ บรรยากาศดีแฮง
คิดฮอดเสี่ยวอยู่ได้ ผมเบิ่งแน่ผม จนบรรยากาศดีบ่ดี พ่อโจจนได้หยังพุ่นใส่สูทจนอยู่ริมน้ำพุ่น
เฮ็ดคอนเทนต์
เออ
ขอบคุณพ่อตุ้ยเนาะ
ขอบคุณทำไม
เลี้ยงหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะบอกพ่อก็อยากคือกันไหม
อยาก
กินอันนี้ไปก่อนได้บ่
อิหยัง
โอ้ยพี่น้อง
กลัว
โอ้ยครับพี่น้อง โอ้ย
ถ้าเราประชุมแบบว่า
ซ้อมได้เท่าไหร่แล้วนี่ ซ้อมได้จักเพลงแล้วนี่
เยอะอยู่ นี่ตรงพระพิฆเนศ
เอาสีชมพูนี่เอาจริงบ่นี่
เอาจริงสิ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
ป๊าดพี่น้อง
แม่ตรงไหนจ้ะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกัน
ห้ามไป
พระพิฆเนศประทานพร
เป็นหยัง ก็เป็นความลับติ
มันเป็นความลับสุดยอด
โอ้ย ความลับความหยังอะ ฮะ โอ้ย บอกพี่น้องสู่เก่าแล้ว ช่องเจ้าของเนี่ยฟังด้วย คือบ่ถ่ายบ่หยังเนี่ย
อุ้ย ไม่มันเต็มมา หนู
ก็ลบทิ่ม
หนูลบแล้ว
ลบจากขยะได้สะ
ลบเบิดแล้ว
ไปลบจากขยะขยังไง
รูปหนูก็บ่ยังแล้ว
มันจะมีขยะอีกเนี่ย มันจะมีขยะอีก บอนี่ 6,000 กว่าแหละ บอมีอีกนี่ไหม
อันไหน
นี่ไง จะใส่ ขอไปอัลบั้มรูปด้วย
หนูลบแล้ว
มันจะมีลบของลบอีกนะ
ลบของลบนั่นแหละ
อีหยังวะ
อีหยังวะ
เอา <laughs> เอา ช็อตเด็ดผ่านวะเนี่ย <laughs> อันนี้บอก อันนี้บอก กิติประธานกิติมศักดิ์สีชมพูนี่บอก พ่อกรรชัยนี่บอก
ไม่ พ่อกรรชัยอยู่คนละสีกับหนู
เอาเหรอ
พ่อแล้วพ่อไม่มาอยู่กับหนู
โอ้ย เอาพี่น้องครับ เอาเป็นกำลังใจอันหยกปิยพรกับเอมมี่มรกต กำลังใจให้จอยนะพี่น้อง โอ้ย ลูกสาวพี่น้อง
หาเงินค่าอันหมูกระทะให้หนูนะ
ค่าหมูกระทะหยัง
อย่าลืมหมูกระทะเด้
เออ บ่ลืมดอก
หนูเอาแลกไว้เลยเด้
บ่ลืมดอก เออ บ่ได้จังว่ากัน เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องนี่ เอาให้เพิ่นประชุมสีกันพี่น้องช่วงนี้ เพิ่นอยู่สีเดียวกันกับอันฮักแพงตัวนี้ เอาพี่น้องครับ สู้ๆพี่น้องเด้อ เอาเป็นกำลังใจหงส์หยกพี่น้องเนาะ พี่กายเพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งอย่างพี่น้องเคยเห็นเนาะ ผมถ่ายสัมภาษณ์มาแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่วงหนึ่งคือเก่า อยู่กับเอมมี่ เอา ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ